สามีคนใหม่ของลูกสาวของฉัน <laughs> เขาก็คือคุณมังกรลูกชายเศรษฐีจากเมืองจีนคนนี้นี่เอง
นี่เหรอพ่อ
คนนี้นี่เอง
คนนี้แหละพ่อ เฮ้ย หยุดหยุด เฮ้ย ถามคำได้ไหม
ได้
มึงเป็นใครอ่ะ